อู้อู้ อู้อู้กระชากมือครับ โอ้ใส่งามอยู่ครับ เออแต่สายมันเข่งเลย เบิ้งครับนี่ครับ สายเข่งตึงเลยครับพี่น้อง
ดึงสูบ ตัดอันนี้เลย เฮ้ยมันจะไปติดงานใหม่ให้เราเลยใหม่ให้เรา
โอ้ ลำโลเลยตัวนี้ ใส่โลยังมีเห็นอยู่ครับพี่น้อง
รถพ่วงมองเลยหรือเปล่า
โอ้ ใส่โลเลยครับพี่น้อง นี่ก็ได้นี่ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุหมองสุบอนกันแล้วกันครับ วันนี้ก็มาพอครับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับวันนี้พอกันอยู่ไม้ หลังฟาร์มไก่ครับผมวันนี้ มาแก้มือครับไฟที่แล้วบ่ค่อยมาครับวันนี้มาแก้มือไม้หลังฟาร์มไก่ครับ ต้องเบิ่งว่าสิมาหรือบ่มาครับวันนี้ก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าครับผม
ครับพานพี่หากินละทงครับผม
ครับพ่อเตยครับผม
สวัสดีครับพันต่อมครับ
สวัสดีครับผมพันคุณหากินละทงครับ
วันนี้ มาแก้มือครับ สิมันหรือว่ามันก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับวันนี้ กำลังมาหอดแล้วครับกำลัง เตรียมตัวสิลงแล้วนะครับ
อ่ามาเนี่ยแล้วขอจะที่ทางเด้อมันมาน
แต่ปลาใหญ่ๆ
นั่นไปยังไง เจ้าที่เจ้าทางขอ
มาหาอยู่หากินหาลูกหลานมันมาในเรื่องมื้อนี้
หลานประมาณนั้น พันเตาหากินหลบทุ่งเด้อครับเด้อ มันหมาน เด้อครับ
นี่ครับ ระดับน้ำเก่าอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ลงไปหลายเติบอยู่นะครับ สังเกตต้นยูคาครับนี่ห้อยดำๆนี่คือห้อย ห้อยน้ำ มันมาหอดกับลงมือเลยครับพี่น้อง นี่เอาสภาพไม้กับพอดีเลยนะครับ น้ำบกมาหอดปุ่มพอดีเลยครับพี่น้อง บรรยากาศ ล่มไว้ๆอยู่นะครับมื้อนี้ มีบ่เนี่ย ฮะ นะครับ พันเตยพันต่อมใส่ไปทางพี่ครับ แล้วพันเตากับพันเพียใส่ไปทางไม่ออกแล้วครับ กำลังหาเหยื่ออยู่ครับพี่น้อง น้ำท่านมีอะไรกำลังพอดี ตามกันแหละมันเป็นฟังไหมตา
เลิกไปทั้งหมด
ครับจังมาลุ้นนำกันตอนยามครับผม
ลอยครับ
ใส่เบ็ดแล้วแล้วแล้วนะครับ
หางูหาพวกกันบัด
ประมาณจักชั่วโมงนึงนะครับจังสิมายามมื้อนี้สิเอาไว้โดนแน่น้อยครับเพราะว่ามันบ่ค่อยมีปลาบ่อนมันเงียบ ไม้ก็สวยอยู่ครับไม้น้ำลง พอดีๆเลยครับ บรรยากาศ หลังฟาร์มไก่ครับ พูดฟาร์มไก่อยู่ทั้งผุนนะครับ
เรียกหาเพื่อน
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม หลังจากที่เฮาใส่แล้วก็นั่งเล่นประมาณชั่วโมงหนึงเนาะครับ มาลุ้นมาติดตามเบิ่งครับมื้อนี้สิมานหรือบ่มานครับ แต่ว่ามิดมิดปลาบอนแห้งครับมิดเสียงบ่มีเสียงปลาบอนเลย น้ำมันก็ลงไปหลายเตืออยู่ครับ ไปครับ ยามฟังทางพันต่อมกับพันเตยก่อนนะครับกับพันคูนนะครับ ยังคอยสียาม ของพันเตากับพันเฟียนะครับใส่ทางพุ่น มือเขาใส่มาทางเป็นตกนะครับใส่คนละทาง ไปครับไปลุ้นกันเลยครับ ครับไปลุ้น กับพันเตยครับทีมงานน้ำเลิกครับผม น้ำ เกือบเอวนะครับนี่ ปลามันลงเลิกแล้วพี่น้อง น้ำตื้นบ่กินครับ
ท่านไทยเข่ง
เป็นไดพาเต้ย
ท่านจีนเข่ง
สายสีเข่งครับ โอเบ็ดไม้ตัวนั้นไอ้ ที่โฟม เป็นได
ถือกอยู่นี่
ฮะ
ถือกตาย โอ้ตายเสียดาย
อู้เต็มแดกมากแล้วครับพี่น้อง
ใช้เท่าไหร่
ตายครับโอ้
สวย
ใส่งามอยู่ครับ
ไหนเตี้ย
ประมาณจะ หาหกขีดนะครับพี่น้องใส่งามๆครับ
ไหนเตี้ย เตี้ยคือลูกเจียว
แต้มแดกแข่งมันมาแล้วครับพี่น้องตายตายไว้เนาะ นั่งข้าวเดียวเอง
ใส่โดนเต๋อเลย ไหนเตี้ย
กูแล้วลองอ่าน ส่วนหลังมีน้ำกันครับพี่น้อง สายตึงเลยครับพี่น้อง
คนพันนวกว่านี่
เป็นไงพันต่ำ อืม เงียบแห้งครับมื้อนี้ ปลาบ่บอนบ่หยังเลยครับ บ่คือตอนน้ำขึ้นเลยเนาะ น้ำลงนี่เงียบคักเลย ปกติมันสิบอนบุบบับบุบบับไปปลา นั่นเลย แก่แก่เสือกเลยนี่ก็ได้ตัวนี่แก่แก่โฟมเลยไหม ใส่ปลาเค็มครับ ตาย
มันเพี้ย งั้นใส่มันเลย ตามเปียกไป
ครับรุ่นหลังนี้ครับผ่านคูณครับผม
อืม
เป็นไงอยู่บ่นั่น
มันบ่โอ้ คุณ ติดอยู่โคกคุณ
มันดึงเข้าไปนะ
เออ
อู้อู้
ติดงามา
เสียงดินเนาะ เฟียถุงมาใส่ให้เพิ่นไหมเฟีย เอ้ย
อืม
ถุงเขียวอันนึงกี่ใส่ตา
ตรงเขียวนี่อยู่น้ำผู
ใน ในในถุงยามนะ
โอ้
ใส่ตัวมันงัดออกมาเบิ่ง
บ่ เอาไปให้เพิ่น
โอ้ใส่งามอยู่นั่น กินเลิกกินดอกตา
ผ่านคู่กันแล้วครับผ่านคู่กันแล้ว
บ่โดนอะไรบ่นั่น จังว่าพันจังได๋ใส่เบ็ดก็ได้ เขาบ่พันคือเฮาเด้
อะไรออกอะไรมันมัดไหม
บ่ได้มา
อ๋อก็พัน ซิกแซก อืม
ออกได้บ่เยอะ
อันนี้ก็ออกยาก เออ
มันโล่งมันก็ตายหรอก เห็นตัวปลาเลยบ่
เห็นแล้วนี่เด็ตัวปลานี่ งามอยู่ เออนั่นนะ
กดได้บ่
ใส่งามอยู่เอาถุงเขียวออกมาวะ
น้ำเพิ่น
นั่นแหละ เอาเอาใส่กันก็ได้จังค่อยตัด ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง หาตัวยากอยู่ครับ ปลาจะไปใส่หมดเงียบเงียบกิ๊บเลยครับก็คือตอนน้ำขึ้นครับ หลุนหลังนี้ก็ผ่านตอมครับ เป็นไงผ่านตอม เป็นปลาหญ้าเนาะหกข้างล่าง ใส่ทำออกมาเบิ้ง
ไม่ต้องคุยกับเขาดอก เอ้ยยังวะ
กำลังไหลสายอยู่ครับพี่น้อง อืมอืมอืม
ตายแล้ว
ตายแล้วเออ
คือปลาดกกัน
ปลาดุกกัดขาดเครื่องเลยวะ อู้ โครงการคนละครึ่งอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่ ใส่ปลาเข็มใส่งามๆอยู่ครับ โอ้ปลาโด ขึ้นมากัดหน้าตื่นๆเลยวะ โอ้โห
ดูกัดเลยนี่
โอ้กัดขาดเครื่องเลยวะปลาโด ครับหลุนหลังนี้ก็พันคุณครับ
ข้างไปข้างข้างที่ใส่ตัว
วัวโล
ดึงขึ้นมาตา
ลำโล
อู้อู้ อู้อู้กระชากพื้นครับ โอ้ใส่งามอยู่ครับ
เอา
เอาหุ่นถุงใส่
เอามาใส่ นี่แล้วครับ โอ้ชนะเสย
ใส่งามมาแล้วครับใส่งามมาแล้ว
มีมีดปะ
ตัดพุ่นละ
บรรยากาศยามเบ็ดครับพี่น้อง ได้บ้านพี่อ่ะ ตอบเลยบ่ เงียบคักอยู่เลยพี่น้อง
ตอบเลยพี่
โอ้หลังนี้ก็ผ่านเฟียครับผม
ไม่
เป็นไงผ่านเฟีย
อะไร อะไรของข้าวพี่น้อง
เอออู้น้ำตัวนี้ น้ำ
น้ำนะต้องพิษา อะไรของพี่น้อง
เอาแล้วครับ
โอ้ ตายครับพี่น้องตาย ตายตายตาย เออ ท่านขาโคตรแต่ว่ามันขึ้นหายใจบ่ได้ ได้ละ
ใส่ป่า
แก่เลยตัว เนี่ยปลาอยู่ทางนี้
เห็นบ่
อู้มันออก มันขึ้นบ่ได้แล้ว
ขึ้นหันใจบ่ได้เด้ก็เรียบร้อยที
โอ้ตรงเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าตายอะเสียดายนี่ ตรงเติบอยู่งามนี่ใสสวยเลย
ใส่ตัวมัน โอ้ตัวงามอยู่
ตายละ
ตายแข็งกระเดือเลย ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง งาม ผลงานกับพ่อได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันก็อยากห่างๆอยู่เนาะครับ
ท่านตอบครับ
ใส่เบ็ดอยู่ใส่
อันนี้ เปิดยางเข้าไปเบิ่งมันติดตามตาม เอาคือบ่เข้าไปเบิ่งเบ็ด อ่ะถือให้มั้ง
ครับรุ่นหลังนี่ครับผม อู้สายแข็งตึงเลยครับพี่
เปิดเบิ่งหน่อยเห็นวันตีหนัง
สายแข็งตึงเลยพี่น้อง
น้ำตื้นได้บ่เรื่องปานนั้นเด้
น้ำบ่เลิกหรอก
เห็นไหม
เดินแต่สายมันแข็งเลย เบิ้งครับนี่ครับ สายแข็งตึงเลยครับพี่น้อง
อุ้ยดึงสู
เดี๋ยวให้พันต้น ไล่สายเบิ้งครับ เห็นบ่
คือว่าสูเหรอ
เห็นบ่
ทำงานไม่
อู้อู้ ดีแล้วดีแล้วเออมันตีหน้าเออ มันพันหลายหลายรอบไปนั่น
งานใหม่เลย
เออ ต้นไม้มันหลายข้างใน บ่ ใกล้หมดแล้วละ ช่วงท้ายแล้ว
อยู่ไหน
อยู่วะ อยู่วะโอ้ ใหญ่อยู่ตัวนั้นลำโลเลยตัวเออ
แกเสียบ่
แค่เสือกเลย
เอาพันต่อเอาพันต่อดี เออ
หลุ่นครับหลุ่นครับพี่น้อง
รับเสียกเลยเด็กบ่
เออพอได้อยู่
ตัดอันนี้เลย เออมันจะไปติดงานใหม่ให้เราเลยใหม่ที่เรา
โอ้ ลำโลเลยตัวนี้ ใส่โลยังมีเห็นอยู่ครับพี่น้อง
รถพ่วงหมอเลยเด็ก
โอ้
สวยอยู่
ใส่โลเลยครับพี่น้อง
มันเลยจะพาเสีย โอ้โหพี่น้องมึงเนี่ย โอ้
เรียบร้อยครับผม
กินเลิกอยู่นี่กินเลิกเติบอยู่นี่
ผลงานรวมๆมือนี้ครับผม ประมาณปันใดนะครับก็ถือว่าพ่อได้ต้มอยู่นะครับ ใส่โลแต้มหนึ่งอยู่นะครับ มีใส่โลเห็นอยู่นะครับมือนี้ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ พันเตาแล้วก็ทีมงานนำในกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ พันเตาก็ต้องขอลาพี่แล้วกันไปก่อนครับผม พอกันคลิปหน้าครับสิพาไปไม้ใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำในกันแล้วกันครับ พอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ